สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะข้าพเจ้ากับ Kung Chan นะคะ จะมารีวิวขนมตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะโอนามาเอะนั่นเดสกาคุงจัง
抹茶小豆餅。
ค่ะ ชื่อขนมมัทจะสกิโมจินะคะ นี่ค่ะ แล้วบรรยากาศที่ข้าพเจ้าพาเพื่อนๆเนี่ยนะคะ มารีวิวนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงแถวนี้นะคะ นี่ ตรงนี้เป็นทะเลสาบนะคะ นะคะ แล้วก็ อืม เห็นไหมคะ มีคนพายเรือด้วยนะคะ นะคะ ตรงแถวนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำพุร้อนนะคะ เห็นไหมคะ ควันจากตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างเป็นน้ำพุร้อน เอ่อ มีเป็นพวกแถวนี้นะคะ เป็นพวกอองเซ็งน้ำพุร้อนนะคะ นะคะ นี่ค่ะ อย่างหินใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ กลิ่นแถวนี้นะคะ จะเป็นพวกกลิ่นกำมะถันเยอะนะคะ เห็นไหมคะ อย่างหินก้อนอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ค่ะ เป็นหินพวกมีแร่ธาตุ ข้างล่างก็จะเป็นพวก เอ่อ แร่ธาตุต่างๆกำมะถันนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ หินที่วางพาดนี่ก็เช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นพวกภูเขาไฟข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ตอนนี้จะเริ่มหน้าโคโยนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ อ่ะ เรากลับมาที่ขนมกันเถอะค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ มัทฉะโอซุกิมัโมจินะคะ อืม นะคะ มัทฉะอังโกโอ มัทฉะไฮริโนะ
抹茶あんを
อืม
抹茶入り
มัทฉะไฮริโนะโมจิเดะ
餅でくるみ、
うん、違う、すす、すすみ、うん、すすみ、
あ、包み、真ん中に
真ん中に、
粒あんを
うん、粒あんを
入れました。
入れました。はいนะคะ เขาก็บอกว่าไอ้ขนมโมจิเนี่ยนะคะ เอ่อ ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ เป็นขนมทำด้วยเนี่ยค่ะ ขนมแบบมีสามชั้นนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นโมจิแป้งเนี่ยนะคะ ก็แป้งเนี่ยก็จะใช้เป็นผสมกับชาเขียวนะคะ นะคะ แล้วก็มีตัวอันที่สองนะคะ อ่ะ อัน อันแรกนะคะ อันแรกตัวนี้นะคะ เป็นโมจิมัทฉะเคลือบเป็นสามชั้นนะคะ อันที่สองนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ มัทฉะอันนะคะ มัทฉะอันนะคะ มัทฉะอันก็เป็น เขาเรียกอะไร เอ่อ ชา ชา ชาเขียวแล้วก็มีถั่วแดงนะคะ แล้วก็ตัวที่สามข้างในนะคะあのすみません日本語小さいは忘れた
うん。
ススキあんこれかなさんこ小さいこれ
えー、小倉あん。
โอกุระอังนะคะก็เป็นเม็ดอ่าเขาเรียกนะคะถั่วถั่วถั่วแดงอะค่ะนะคะอ่าตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะมีสามชั้นเดี๋ยวมาลองชิมกันแคลอรี่นะคะ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง แคลอรี่นะคะประมาณต่อหนึ่งอันนะคะมีทั้งหมดสิบยุจุบโกสิบอันนะคะจากเอ่อโดโกกันนะนาโกย่านะคะจากจังหวัดนาโกย่านะคะอ่ะนากาโนะอ่ะすみませんอ่ะขอโทษค่ะนากาโนะนะคะอ่ะว่าแล้วอ่ะすみません開けてお願いしますคุณจังโอจิรุ開けてお願いしますすみません見ませんこれはいはいค่ะแกะลองชิมกันเลยค่ะどうぞ食べましょうどうぞ一個はい私の一個うん大丈夫した大丈夫よはいนี่นะคะมัดあのมัทฉะโมจิねโมจิมัทฉะโมจิมัทอ่ะมัทฉะโมจิはいนี่ค่ะแป้งยุบยุบอ่ะลองทานเลยค่ะอ่ะคุงจัง食べてくださいどうかな私の半額นี่นะคะนี่นะคะพอกัดออกมานะคะนี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้
長野、長野。ジューシーだ。うん。抹茶。
นี่ค่ะ
抹茶、抹茶。
どうですかどうですか
甘くない抹茶です。
甘くない
うん。
อ่ะคุงจังบอกว่าไม่ค่อยหวานนะคะเดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวลองทานสิอืมอืม
抹茶って。
อืมกลิ่นชาเขียวค่ะอือหือกลิ่นชาเขียวออกมาเลยดีหน่อยค่ะอืมก็ยังไม่ค่อยหวานมากแต่โอเคเลยค่ะอืมเป็นแป้งเหมือนแบบเรากินแป้งแป้งแต่แป้งเขายังไม่เหนียวหนึบนะคะแป้งแบบเหมือนประมาณแป้งมันนะคะนะคะค่ะอร่อยกับบรรยากาศดีๆค่ะจ้าสวัสดีค่ะโอซึคาเรซามะเดส